บรรยากาศซื้อขายนะอืม เขาให้สามหมื่น ตัวนี้เป็นงวดสาว ประมาณสองปีนะประมาณร้อยสี่สิบ ตัวนี้ร้อยสามเจ็ดสามแปด สิบ สี่สิบห้าเดือนนะครับ โอ้ยายแล้วมาจากอุทุมพรเดี๋ยวจะถามมึงยายแล้วมาจากบ้านไหน คู่นี่ยายให้สามหมื่น อยากได้ประมาณสามหมื่นสองนี่แหละครับบ่ฮอดสองดีดอก
เอาดีเพิ่นว่าซั่นไปไป นั่นกูเพิ่นจะเอาไง ที่ไปดีกัน
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวไป พ่อใหญ่เราสิไปส่งเอง คู่ละคู่คู่นี่สามหมื่น เขาให้
ตัดสินใจกันเอาเอง
แป๊บนึงพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมสิถ่ายถ่ายให้เบิ่ง ผมผมฟังยายแล้วบอกอยู่
เจ็ดนะครับเด้อ อ่ารถจากขวางทางเพิ่นครับขวางกั้นเลยเด้อออกบ่ได้เด้อจิ้งจิ้งบ่ได้ ไปขยับมาเพิ่นนะครับ
ขาดกันบ่หลายดอก
หรือว่าเขาแท้เพิ่นก็ได้ครับ อ่าสามศูนย์เจ็ดครับ
โอ้ขาดกันอยู่ห้าร้อย เพิ่นให้สามหมื่นห้าร้อยเจ้าของว่าอยากได้สามหมื่นพัน ขาดกันอยู่ห้าร้อยบาท โอเคเดี๋ยว
ไปฮอดสี่แยกมันมันป้าเอาเลี้ยวขวาเนาะเลี้ยวขวามัน
อืม ยายเราอยู่แถววันปะอา ผ่าน เอาหางลามเป็นพวกถึงกี่ดินทั้งคู่ครับกกหางจับสูงดี มาโซนนี่แดด หาพี่น้องแดดแดดแดด ง่วงงาม มาจูงมาจูงมาพาเพิ่น เดี๋ยวเพิ่นสิเมาล่ะ โอ้งัวงามคู่ ขายกันอยู่ห้าร้อยพี่น้อง ก็ถือตัวละ อ่าหมื่นห้าพันสองร้อยห้าสิบ เออประมาณนี้ล่ะ
พ่อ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 ได้ได้พ่อ พ่อพ่อ
อืมไงแล้วว่าว่าเอาสิไปให้ผู้อื่นนี่เนาะ มันก็ ซื้อแล้วครับเพราะว่างัวมันสีมันได้ ห้าพัน อ่ะพี่น้อง ประมาณนี้ พอหูราคาแล้วล่ะ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปตรงซื้อให้นำครับ หาพี่น้องนี่ภูครับอ่าอันนี้เป็นภาพประกอบ นี่ได้สองหมื่นเก้าครับสำหรับผมมันราคายังบ่ดีปานใดพี่น้อง แต่ถ้าเป็นชาโลเล่นี่เพิ่นให้สูงกว่านี้เลยพี่น้องชาโลเล่ เนื้อเล่นี่ ที่ได้ราคาดีกว่านี้ ตัวนี้เป็นบรามันหูสั้นหน้าแก่ สูงประมาณร้อยสี่สิบห้าครับอายุประมาณสองปี สองหมื่นเก้า ตัวนี้สงสัยเป็นนายฮ้อยนะครับเพิ่นเอาขอไปต่อเป็นเล่ม ถือว่าราคาบ่ดีปานใด เนื้อลายนะครับนี่ เบิ่งบ้องนะครับเดี๋ยวเป็นพ่อพันธุ์ได้ครับนี่ พ่อพันธุ์สมในบ้านนี่ เบิ่งหนอกใหญ่หลังก็ พอได้อยู่ครับ พ่อพันธุ์ไปจับสัตว์ไปหยังก็ได้นี่ ขายไปสองเก้าพี่น้องถือว่าราคาบ่ดีปานใด เออ มาตัวนี้ตัวที่สอง ตัวนี้ได้สองเก้าห้าพี่น้องก็ถือว่าบ่ดี มีแต่เนื้อแน่นๆครับนี่สอง หมื่นเก้าพันห้าร้อยบาท ถือว่าราคายังบ่ทันดีปานใด แต่คนซื้อกันน้อยพี่น้อง เพราะว่า หลักนี่ก็ยังพอมีในห้างซื้อแน่อยู่ครับแต่คันเป็น สี่หมื่นถึงแปดหมื่นเนี่ย คนไทยบ่ได้ซื้อเลยพี่น้องมีแต่เวียด สี่หมื่นถึงแปดหมื่นนี่มีแต่เวียดซื้อเลย คนไทยเต็มที่ก็ สามหมื่นกว่านะครับจะซื้อ มันมาก็มีแต่เวียด พอดีงัวหลายครับแล้วก็คนซื้อน้อยครับเพิ่นเลยกดราคาได้ ก็เลยซื้อได้ถูก เพื่อกดราคาได้ซื้อได้ถูก อ่ามาเบิ่งตัวที่ราคา ดีสำหรับผมนี่ เป็นพวกเนื้อๆนะครับ ตัวนี้เขาให้สองหมื่นแปดพันห้าร้อยผมว่าถือว่าราคาดีนะครับ นี่ ได้เกือบสามหมื่นครับ งัวเนื้อ งัวตัวนี้เขาเป็นงัว เขาขุนแล้วครับนี่เบิ่งเนื้อหนังเขาเป็นงัวขุน เคยมีลูกมาแล้วแล้วก็เอาไปขุน เอาไปอัดหัวหารแล้วก็ เอาเข้าตลาดเอามาขายนะครับ ส่วนมากเป็นฟาร์มอยู่แถววารินนะครับนี่ เพิ่นเอา ไปขุนไปอัดหัวหารเพิ่นก็เอาเขามาขายคือเก่าครับเพิ่นซื้อพวกหนังหนาๆออกไปนะครับซื้อไปจากตลาดนี่แหละพี่น้อง ซื้อไปจากตลาดซื้อหนังหนาๆ นี่ตัวนี้คือกันตัวนี้ได้นี่สองสามตัวนี้ สองสามก็ถือว่าราคาดีนะครับนี่ นี่ ซื้อจากตลาดที่กันละพวกนี้ครับเอาไปขุน ให้อ้วนแล้วเขามาขายครับ
อืมโค้งโค้งไร่ละหมื่นสาม
เอาเบิ่งงัวโค้ง งัวโค้งหรือว่าแยกลูกก็ได้ครับเพราะว่าก็มีลูกได้อยู่พี่น้องพวกนี้ งัวโค้งเขาให้ไต่หมื่นเบิดทั้งสามเลยครับนี่
ตัวนั้นลูกกระทบแน่ๆตัวนี้ไทยๆเลย
สูงว่าร้อยสี่สิบถึงร้อยสี่สิบห้าทั้งสามตัวเลย
แต่เบิ่งก็เป็นไทยใหญ่ครับ อืม ร้อยสี่สิบ
เขาให้ไต่หมื่นทั้งสาม เพิ่นขายบ่ได้
ก็มีลูกแหละ
เพิ่นก็อยากได้ความไปอยู่ครับนี่ หมื่นพันหมื่นพันห้าร้อยไปนะครับ
หมื่นสามหมื่นสาม
อืมเขาให้ไต่ก็เลยขายบ่ได้
ได้มาจากโตครับมื้อนี้
นี่คนมากสิได้ขนกลับนะครับนี่
สาม เออ นี่ก็โอ้ตัวนี้ร้อยสี่ห้าตัวนี้
ลองหาเลือกเบิ่ง ตัวหนังหนาๆเอาไปขุนแล้วก็เอาเขามาตลาดใหม่ก็ได้ครับอืมแต่ต้องมีทุนแน่เพราะมันต้องใส่หัวหารอัดหัวหาร
นี่ก็หมื่นสาม อ่ามีเครื่อง หมื่นสาม โบดดิโบดคือกัน โอ้ย
เนี่ยตัวโบดนี่ก็หนังหนาอยู่เด้พี่น้อง
โบดหนาอยู่หนากว่า
อืม โบด
โบดอีกร้อยสี่ห้าคือกัน
อ่านี่ก็ราคาพอดีพี่น้องตัวน่าจะได้หมื่นความอยู่เขาให้ไต่หมดอืมเขาก็สิเอาไป
อ่าเนี่ยทายงัวโค้งมัน สามตัวรวด
ขุนแหละครับต้องลงทุนใส่หัวหารแล้วเขาก็เลยซื้อถูกครับอืมก็เลยซื้อถูก
งัวอยู่อ่ะ ขนมภาพ
ก็มาก็เป็นฟาร์มนะครับซื้อนี่ อืม อ่าพี่น้องคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนอืมก็มาเฮ็ด เขาอยู่ที่กันเป็นวันพุธครับอำเภอวาริน
หมื่นสาม
วันพุธที่เท่าใด
อ่าสวย
เจ็ดยี่แปดวันพุธที่ยี่สิบเก้านะครับอำเภอวาริน อ่าสวัสดีครับ